คุณใจกลั่น ใจกลั่นนาวาบุญนิยม เศรษฐกิจบุญนิยม เป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เป็นเศรษฐกิจที่ทุนนิยมไม่เข้าใจ การไม่สะสมความรวยเป็นความสุขของคนบุญนิยม สิ่งอย่างนี้มันเป็นจริง มันเป็นจริงผู้ที่เข้าถึง ผู้ที่บรรลุธรรมสภาวะดังกล่าวเนี่ย เป็นสภาวะที่ เป็น คนมีความรู้สึกอะ เราเป็นคนไม่ต้องสะสมอะไรเลยอปัจจยะ นะ ความรวยเราเข้าใจ นะมาคืออะไรคนสะสมมีอะไรเป็นสมบัติของตนเองมากๆก็รวย เราไม่ต้องรวยเลย โดยที่มันมีระบบ ต้องมีเงื่อนไขนะว่าคนไม่รวยเลยเนี่ย ต้อง มีระบบระบบนั้นคือต้องมีกลุ่มหมู่ มีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี และก็อยู่กันอย่างสาธารณโภคีจริงๆถ้ามีสาธารณโภคีแล้วก็มีหมู่กลุ่มมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีกันพร้อมจริงๆแล้วนี่นะ คนที่มีจิตวิญญาณที่บรรลุถึงจุดที่เป็น ความจริง ความจริงว่าตัวเองบรรลุไม่ต้องมีตัวตนไม่ต้องมีของเราไม่ต้องมีตัวเราของเราอะไรเลยจริงๆนี่ ภาษามันก็มีอยู่แค่นี้ และคนคนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหสุดยอด แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้จิตต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นความจริงที่เราเป็นได้แล้วเราก็มีความรู้ ความจริงของจิตของเรานี้ได้เลยว่า นี่มันเป็นความจริงสุดยอดแล้ว มันรู้แล้ว ซึ่งมันเป็นความรู้ที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอัปรัปปัจจยายานะ เมวัสสะเอถโหติเนี่ย อัปรัปปัจจยายานะ เมวัสสะเอถโหติเนี่ย มันเป็นการอย่างรู้สภาวะนี้เรื่องนี้ มันรู้จริงๆของเราเองเลยโดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลย มันเป็นความอย่างรู้ความจริงอันเนี้ย โดยตนเองของเราเอง มัน เคยเชื่อพระพุทธเจ้ามาตอนนี้มันไม่ต้องเชื่อแม้แต่พระพุทธเจ้าเพราะมันเชื่อที่เราเองเป็นเองมีจริงเลยมันเป็นคำตอบของตนเองที่สุดละจบละมันไม่มีใครจะมาตอบเราอีกละ มันรู้สุดรู้มันรู้จบ รู้แจ้งรู้จริงจริงๆเลย นะ เพราะฉะนั้นคนที่เราจะรู้ ความจริงอย่างที่ว่านี้จริงๆและเป็นความรู้เกิดในจิตใจของเราเองจริงๆนี่ มันจึงเป็นผู้ที่ชื่อว่าบรรลุธรรมแท้ๆของพระพุทธเจ้าจริงๆนะ และเศรษฐกิจบุญนิยมดังที่ใจกลั่นเขายกมานี่เศรษฐกิจบุญนิยมเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืน นอกจากจะใช้คำว่าเศรษฐกิจบุญนิยมแล้วเศรษฐกิจที่ถึงขั้นสาธารณโภคี เศรษฐกิจที่ถึงขั้นสาธารณโภคี จบเลย และเป็นจริงนะ ถ้ายังไม่เป็นจริงกดข่มอยู่เสแสร้งอยู่ มันก็ไม่จริง นะมันก็ไม่จริง พยายามกดข่มพยายามเสแสร้งทำกันจริงๆกดข่มไว้ ถ้าจิต มันไม่เกิดญาณปัญญาจิตมันไม่สูญจริงจิตมันไม่รู้ความสูญจริง ปัญญามันไม่รู้ความสูญ ที่แท้จริงของจิตที่เราละลดหมดจิตกิเลสหมดอาสวะ มันไม่มีจริงมันก็ไม่เป็นความจริง นะ มันความจริงนี้ที่พูดไปโดยพยัญชนะโดยภาษาเนี่ย พวกเราทุกคนก็พยายาม เข้าใจไปถึงสภาวะจริงๆเป็นอย่างไร แล้วเราก็ดูของเรานี่แหละ ของคนอื่นมันไม่ชัดเท่าของเราเองหรอก ถ้าเรามีอันนี้แล้วแล้วเราก็มั่นใจในหมู่ เราเป็นอย่างนี้หมู่เป็นอย่างนี้ด้วยกันเนี่ย เป็นอย่างนี้ด้วยกันอยู่เนี่ย มันจะ รู้กันเลยมันจะ แล้วมันก็มั่นใจในกันและกันด้วย มันจะมั่นใจในกันและกันเลย นี่ความจริงอันนี้อาตมา มั่นใจและก็เห็นว่า เมื่อมีความจริงนี้เกิดแล้ว มันจบ อาตมามั่นใจว่าจบเนี่ยเห็นหน้าสลอนเนี่ย ใครอยากจะมาหลอกอาตมาก็หลอกไปเถอะ คุณจะหลอกได้นานเท่าไหร่ก็เชิญ แต่ถ้าคุณไม่ใช่หลอกคุณจริงคุณก็อยู่เดี๋ยวก็ต้องเผากันให้เผากันไปหลายศพละ มันไม่มีปัญหาเลยนะ หรือแม้เราจะไม่อยู่ในชุมชนนี้ของชาวโศกชุมชนอื่นๆเราไปอยู่มันอาจจะไปได้ไปชุมชนนั้นชุมชนนี้แล้วแต่เหตุปัจจัยบางทีมันก็ไปก็เอา ไปตายในชุมชนไหนก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องจบจริงๆเลยนะมันเป็นเรื่องจบ หมดกังวลหมดติดยึดหมดสงสัยหมด ตายแล้วก็ ดีไม่ดียิ้ม ตายแล้วก็ยิ้ม <laughs> พวกเราจะตายยิ้มกัน พยายามตายยิ้มกันให้ได้นะ
<laughs>
ตายแล้วก็ยิ้ม
ยิ้ม3 ครั้งก่อนตาย
ตายอ้าวมันจะได้เป็น เอกลักษณ์ของพวกเราไง
นั้นก่อนตายก็ตั้งกล้องไว้ วันนี้กล้องมันเยอะใช่ไหม อาจจะตายใช่ไหมตั้ง
โอ้พวกเรามันมีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เครื่องมือยังพวกนี้เยอะอยู่แล้วมันเยอะเลยเรามาแต่เราที่นี่ไหนก็มี
ครับ ครับ ก่อนหมดลมหายใจนั่นท่านแสนดินเตรียมกล้องไว้ดีๆนะ ท่านแสนดิน
เนี่ย
ท่านเป็นบอกว่าเตรียมกล้องไว้ดีเวลาใครจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายยิ้มก่อน สุดยอดเลย
ยิ้มแล้วขาดใจปึ๊ก
ครับผมว่าเจ๋งจริงนะ
เลยค้างเลยนะ
ครับ
ตายยิ้มแง่ คุณสิทธิพล พิมพ์เขต ทำดีทำไม่ยาก แต่การรักษาดีทำไมมันยากจัง อันนี้ก็จริง นะทำดีทำไม่ยากทำดีฉาบฉวยบางดีไม่ดีหลอกลวงเขาว่าเราทำดีด้วยซ้ำ ประเดี๋ยวกลับมาสู่ความจริงที่เราไม่ดีจริง แต่คนดีพยายามทำดีแล้วมันยาก อาตมาถึงบอกว่ามีคนบอกว่าเอาเถอะหน้ามาดัดจริตดี มาทำเป็นดัดจริตดีอาตมาว่าดัดไปเถอะ ดัดอย่าขาดวินาทีเลยนะดัดจริตดีนี่คุณดัดไปให้ดีดีๆไปอย่างนี้ดัดไปเลยจนตาย ตายแล้วเกิดมาอีกก็ดัดอย่างเงี้ยต่อจำไว้
ยันปรินิพพานเลย
<laughs> ก็มันจะไปมีปัญหาอะไรเราเข้าใจแล้ว จริงๆแล้วมันดีจริงไหมล่ะดัดทำจริตอย่างเงี้ยดีจริงไหม ไม่ใช่ทุจริตมันสุจริตจริงๆเอาสิทำไปสิดัดไปสินะจะไปแปลกอะไรนะ อ้าวก็ต้อง พยายามรักษานี่แหละอนุรักษณาประทานรักษาผล เราก็ต้องรักษาผล นะสั่งสมอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังแล้วมันก็จะเกิดปัญญา ปัญญานี่แหละคือตัวตัดสินมันเป็นพลังงาน มันอ๋อ มันดีนะดีได้นานๆยิ่งดีดีได้ถาวรเลยดีเลยจนกระทั่ง ดีไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงดีนี่เลยดีอย่างนี้ไปตลอดเลยเผลอตัวไม่เผลอตัวก็ดีเป็นอัตโนมัติเลยนะ ใครมาเปลี่ยนแปลงจะมาเปลี่ยนแปลงไปให้ไม่ดีมันก็ไม่ไป มันก็จะต้องมีพลังงานดีอย่างนี้คนอื่นจะมีแรงอะไรมากระแทกให้มันเปลี่ยนแปลงจากดี กระแทกไม่เปลี่ยน อวิปริณามธรรมังไม่แปรเปลี่ยนอสังหิรัง อสังหิรังไม่มีใครจะจัดการทำร้ายหรือเปลี่ยนแปลงล้มล้างอสังหิรัง ใครมาล้มล้างไม่ได้เลย มันจะเป็นอย่างนี้ และมันก็ไม่ฟื้นอสังกุปปังอสังหิรังอสังกุปปังอย่างที่เราได้พูดกันมานิจจังทุวังสัสตัง อวิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปปังเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้พระพุทธเจ้าท่านท้าทายพิสูจน์ และอาตมาก็เห็นจริง จะว่าไปแล้วอาตมาก็บอกได้ว่าอาตมาได้สภาวะอันนี้อาตมาถึงยืนยันแล้วก็พูดได้อย่าง ภาคภูมิใจพูดได้อย่างแข็งแข็งแรงแรงดีไม่ดีพูดไปจนกระทั่งคนอื่นก็บอกว่า เหมือนเอาไปตีหน้าตีใส่แสกหน้าเขาอะ <laughs> มันอย่างนั้นจริงๆมันจริง มันเป็นเรื่องที่โอ้โหสุดยอดภาคภูมิใจ คุณวารุณี คนไทยในอเมริกาก็มีแบ่งปันค่ะ ก็ดีแล้วแต่เขาบอกว่าคนไทยนะ <laughs> ไม่ใช่คนอเมริกา คนไทยไม่ใช่อเมริกัน คนไทยในอเมริกาก็มีแบ่งปันค่ะ ชมรมสมาคมต่างแจกข้าวสาร ร้านอาหารไทยสลับกันแจกข้าวกล่อง คนไทยอื่นๆก็มีแจกข้าวกล่องตามบ้าน และก็ทำหน้ากากแจกค่ะ เอาเลยทำเลยเผยแพร่ความจริงอันนี้ไปทำด้วยความจริงใจไม่ต้องการดีการเด่นอะไรหรอก ทำความจริงนี่ออกไป ไม่ต้องไปอยากได้อะไรตอบแทนเขาจะชมเชยไม่ชมเชย อาตมารับรองว่าคุณทำดีแล้วทำไปเถอะ อย่างเงี้ย นะ คุณทรัพย์สิริการอยู่กับปัจจุบัน คือจิตเราตั้งมั่นอยู่ในศีลทุกขณะใช่ไหม ใช่ด้วย จนศีลนั้นมันบรรลุผล นะเป็นการบรรลุผลของศีลข้อนั้นข้อนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ทุกปัจจุบัน เป็นผลที่บรรลุแล้วอยู่ทุกปัจจุบัน และถามต่อว่าการอยู่กับปัจจุบันคือจิตเราตั้งมั่นอยู่ในศีลขณะนั้นใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับการวางแผนในการดำรงชีวิต ในอนาคต เกี่ยว ศีลคือหลักเกณฑ์ให้คุณรู้ว่าคุณจะทำมันนี้และคุณก็ทำจนกระทั่งมันเป็นปกติเลย จนกระทั่งมันเป็นทุกขณะ นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่วางแผนก่อนไม่รู้ทฤษฎีไม่รู้ พิมพ์เขียวหรือไม่รู้แบบแผน มันไม่ใช่มันก็มีแบบแผนพระเจ้าท่านได้มาแล้ว พระเจ้าท่านวางแผนมาหมดแล้วเป็นแผน ซึ่งสรุปศีลสมาธิปัญญาหรือไตรสิกขานี่แหละ นะขยายผลไปเป็นจรณะ15วิชา8ก็ตาม จะขยายออกไปอีกอย่างพิสดารกว้างขวางสัมผัสกัน สังเคราะห์กันสังขารกันอะไรขึ้นอีกเยอะแยะก็ได้ทั้งนั้น นะ เพราะงั้นจะไปบอกว่าไม่วางแผน อย่างอาตมาบอกว่าอาตมาเป็นคนไม่มีแผน ไม่มี โปรเจกต์ไม่มีแผนไม่มีโครงสร้างไม่มีการ อะไรก่อนไปเลยเนี่ย มันก็เป็นอัตโนมัติตามลำดับที่อาตมาทำงานเท่านั้นเองอาตมาก็มีแผนมาก่อนเรียนศีลสมาธิปัญญาเป็นแผนผัง มาจนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติมันจริงแล้วแล้วมาทำงานในทำงานโดยที่เรียกว่าอาตมารู้องค์รวม ของอันนี้ระดับนี้ระดับนี้ระดับต้นกลางปลายต้นกลางปลาย โดยการรู้องค์รวมที่เป็นสภาวะธรรม ที่ครบกลุ่มครบหมวดครบกระบวนการ นะครบกระบวนการของมัน มันเป็นความรู้ที่รู้รอบอ่ะ
แสดงว่ามีแผนโดยอัตโนมัติ
มันมีอยู่ในตัวของมันแล้ว
ครับ
นะมันก็เลยไม่ต้องไปนั่งวางโครงสร้างต้น เพราะมันมีจบแล้ว
ครับ
นะ เช่นการวางแผนการเพาะปลูกป้องกันภัยธรรมชาติในอนาคต อ้าวก็ค่อยๆศึกษาไปคุณถามมาคุณวางแผนก่อนก็วางแต่พอเวลาเต็มที่แล้วมันก็ไม่ต้องไปวางแผนอะไรนะ